เร็ว ลึก ตกผลึกข่าว ในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์อมรรัตน์มหิทธิรุกษ์และทีมข่าว GG News
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดนัยคะ สวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะ รวมทั้งคุณผู้ชมทาง Spring News ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมนะคะ วันแม่แห่งชาติ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
ครับ คุณฟังคุณผู้ชม หมาแก่เนี่ยจัดรายการมาตั้งนานแสนนานนะฮะ
ทำไมคะ
ทุกวันจันทร์จะเกิดอาการหนึ่งอาการตอนเริ่มต้นนะฮะ
อืม
สังเกตไหมฮะทุกวันจันทร์
เหมือนเครื่องมันเย็น <laughs> สตาร์ทไม่ติด
เกิดอาการหลงใหม่ เกิดอาการหลงใหม่ขึ้นมา
<laughs> อย่างนี้ต้องทำงาน 7 วันนะจะคุ้นชิน
ที่ดื้อซะอย่างนั้นนะ
<laughs>
เอาละครับวันนี้12สิงหาวันมหามงคลวันแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
พระบรมราชินีนาถนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันมงคล วันแม่
แม่แห่งแผ่นดินวันนี้เป็น
วันเฉลิม
ใช่ค่ะ
ผมชอบจังเลยครีเอทีฟของเราเนี่ยนะฮะ เมื่อสักครู่ น่าเสียดายที่คุณผู้ชมไม่ได้ฟังสปอตเมื่อสักครู่ที่ครีเอทีฟของเราผลิตขึ้นมานะฮะแต่สำหรับคนที่รับฟังทางวิทยุก็คงจะได้รับชมแน่ๆนะฮะ
สร้างสรรค์ 97.0 ใช่ค่ะ ได้ฟังกันไปเต็มๆ
ประโยคที่ผมชอบจังนะเป็นแม่ว่าเหนื่อยแล้ว เป็นแม่ที่ดียิ่งเหนื่อยกว่า น่าสนใจนะ เป็นแม่ว่าเหนื่อยแล้ว
เป็นแม่ก็เหนื่อยแล้ว
เป็นแม่ที่ดียิ่งเหนื่อยกว่า
น่าคิดนะ คนที่เป็นลูกก็ต้องคิดด้วยนะคะ
น่าสนใจนะ
ลองเอาคำนี้ไปคิดดู
วันนี้เป็นวันเฉลิมเป็นวันแม่นะครับเราจะ ทำรายการออกมาในทนทางอย่างไรดีครับสำหรับวันนี้ฮะ
ให้สอดคล้องกับในฐานะที่เป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ เป็นวันที่หลายๆคนก็บอกว่าจะทำความดีเพื่อแม่ แต่บางคนบอกว่าทำเพื่อแม่เนี่ยทำได้ทุกวันไม่ต้องทำวันเดียว
ว่ากันที่จริงนะวันแม่เนี่ยมันมีทั้ง365วัน
ใช่ มันเป็นไปได้ทุกวัน
ก็ในเมื่อสังคมเขากำหนดให้มีวันสัญลักษณ์ขึ้นมาหนึ่งวันในรอบปี
เป็นวันพิเศษ เขาเรียกเป็นวันพิเศษ
ก็คือวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 12 สิงหาคมของทุกปีค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆก็สักนิดหนึ่ง
จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อแม่ พาแม่ไปทานข้าว พาแม่ไปทำบุญนะคะ
ผมหมายถึงเนื้อหารายการ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ก็ต้องพิเศษ
แต่ก่อนไปกันที่ วันนี้เราจะว่ากันเรื่องของผู้หญิงฮะ
เรื่องของผู้หญิงเพศแม่
ประเด็นหลักของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เช้าวันนี้จะเป็นเรื่องของผู้หญิงฮะ
ค่ะ
เราจะโฟกัสไปที่ผู้หญิงที่ต้องแบกรับโรคเนี่ยโลกนะฮะผม
ไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวใช่ไหม แบกรับภาระทั้งหมด
วันนี้เราจะโฟกัสไปที่ผู้หญิงซึ่งเขาว่ากันว่าแบกโลกคนเดียวไว้ทั้งโลกนะฮะ ผู้ชายไม่ค่อย ยอมมารับภาระช่วยแบกด้วย
ใช่ไหม จริงไหมคะ จริงไหมคะ ในฐานะเป็นผู้ชาย จริงไหมคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมถามผู้หญิงกลับนะ <laughs> เอากันอย่างนี้ครับแต่ก่อนไปกันที่ผู้หญิงที่ทำหน้าที่แบกโลกไว้ทั้งโลกนะฮะโดยที่ผู้ชายไม่ค่อยรับผิดชอบนะฮะ
อืม
เราจะแวะเวียนไปที่ผู้หญิงน่าเกลียดคนหนึ่ง
เหรอคะ
ต่อไปนี้นะฮะคุณแมวสาว
อืม
หลบกระสุนให้ดีๆนะฮะ
อืม
ต่อไปนี้หมาแก่จะรับกระสุนแต่เพียงผู้เดียวฮะ
อืม
ขอสะกิดผู้หญิงที่น่าเกลียดที่สุดตอนนี้ในความรู้สึกผมสักคนนะ
อ๋อเหรอคะวิจารณ์ผู้หญิงนะคะ
ใช่
เป็นใคร
มัลลิกาบุญมีตระกูล
สสประชาธิปัตย์นี่
เป็นสสหรือเปล่า
เป็นสมาชิกอ๋อเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
เป็นเหรอ เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
รองโฆษกใช่
ผู้หญิงคนนี้ก็มาจากแวดวงสื่อเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวไอทีวี
ในอดีต เดิมใช่
อดี ต
เป็นสื่อก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเมือง
เป็นอดีตผู้สื่อข่าวไอทีวีเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวไอทีวี
อืม
เป็นอดีตผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ไอทีวี
ค่ะ
ครั้งหนึ่งแวะเวียนมาจัดรายการวิทยุด้วย
อืม
ครั้งหนึ่งผมเคยมองน้องคนนี้นะน้องคนนี้เป็นผู้หญิงเก่ง
อืม
แล้วก็สวยในแบบฉบับของเธอ
อืม
แต่วันหนึ่งเธอมาเล่นการเมือง
ค่ะ เป็นไงคะ
และวันนี้เธอปักหลักกับประชาธิปัตย์
อืมเลือกแล้ว
เธอเลือกชื่อของเธอแล้ว
เธออยู่มาหลายพรรคแล้วก็มาปักหลักที่พรรคนี้
ในทางกายภาพเธอดูสวยขึ้นนะจมูกก็ดูเด้งขึ้น
ตาคมขึ้น
ตาก็ดูคมขึ้น
ผิวพรรณสวย
ทำไมจมูกมันเด้งขึ้นตาคมขึ้นไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะทางกายภาพดูหนูติ่งนะฮะมาริกาบุญมีตระกูลเธอก็สวยขึ้น แต่ทำไมในความรู้สึกของผมมีความรู้สึกว่าเธอนี่น่าเกลียดเป็นผู้หญิงที่น่าเกลียด
อืมอะไรคะอะไรเป็นมูลเหตุ
หยาบ
อืม การแสดงออกทางการเมืองของเธอใช่ไหมถามกันตรง
หยาบ คือในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะมีอยู่3พฤติการเนี่ยที่ผมรับไม่ได้เลย
ๆค่ะ
นะ พฤติการที่หนึ่งอยู่ๆช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม
คือเธอชอบตั้ง นั่งแจกข่าวช่วงเสาร์อาทิตย์
อืม
เพราะ รู้ว่าสื่อไม่ค่อยมีข่าว
นักข่าวต้องการ นักข่าวต้องการข่าวช่วงวันหยุด
ถ้าแจกข่าวเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ขึ้นหน้าหนึ่งแน่ๆ
ได้ลงแน่ ถ้าวันธรรมดาแย่งซีนกับข่าวอื่นๆไม่ทัน
ประมาณนั้น วันธรรมดาข่าวเยอะ
ข่าวเยอะไม่ได้ลง
ลูกเล่นดี
ถ้ามีลองวีคเอนเนี่ยมีข่าวช่วงนี้ได้ลงแน่เป็นไงคะพฤติกรรมของเธอ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ๆเธอก็ออกมาตั้งโต๊ะ ประกาศ มอบโล่รางวัลให้กับบุคคลที่มีพฤติกรรมดีเด่นรอบสัปดาห์
อืม
ฟังให้ดีนะฮะ ประกาศมอบโล่รางวัลให้บุคคลที่มีพฤติกรรมดีเด่นในรอบสัปดาห์
อืม
ดังต่อไปนี้นะฮะ
เธอจัดเองใช่ไหม
เธอจัดเอง
อืม
เธอจัดเอง ผมหวังว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่เกี่ยว
อืม
คุณสุเทพเทือกสุบรรณยิ่งไม่ได้ให้ท้าย
น่าจะไม่รู้เรื่องอืม
ประชาธิปัตย์ไม่รู้เรื่องด้วย
อืม
และผมก็เชื่อว่าคุณองอาจคล้ำไพบูลย์ก็น่าจะหนักใจ
เออ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เอาไม่อยู่
อืม เป็นไงคะ
มัลลิกาบุญมีตระกูลบอกว่า รางวัลต่อไปนี้มีอยู่3รางวัลด้วยกันรางวัลที่1รางวัลตอแหลยอดเยี่ยม
โอ้โห ตรง
ได้แก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
อืม
และรางวัลบริวารดีเด่น2รางวัลได้แก่นายวรเทพรัตนากรและนายพงเทพเทพกัญจนาขอให้มารับรางวัลที่เป็นโล่สลักชื่อรางวัลนี้ที่สำนักโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้เลยด้วยความเคารพฮะ
โอ้โห
มันต้องถึงขนาดนี้ด้วยเหรอผมเคยพูดหลายครั้งนะ คนจะไม่รักกันไม่เป็นไรคนจะเกลียดกันก็ไม่เป็นไร คนที่จะไม่นับถือกันไม่ศรัทธากันไม่เป็นไรแต่ทำไมจำเป็นหรือไม่ต้อง วันๆนะไม่ทำอะไร
คิดประดิษฐ์คำ
นั่งคิดประดิษฐ์วาทกรรมที่คิดว่ามันจะทิ่มแทงมันจะเสียดแทงมันทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
เสียดแทง ฝ่ายตรงข้าม
ได้สะใจที่สุดเจ็บปวดที่สุดลึกถึงกระดูกที่สุดอะไรประมาณนั้น
อันนี้ก็เรียกว่าคิดอีเวนต์คิดกิจกรรมที่มาสร้างสรรค์
จำเป็นเหรอจำเป็นเหรอ รางวัลตอแหลยอดเยี่ยมได้แก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจำเป็นเหรอ จำเป็นที่จะต้อง
อืม
วันๆคุณไปนั่งคิดนโยบายไม่ดีกว่าเหรอ
เออ
คุณมานั่งคิดประดิษฐ์วาทกรรมที่คิดว่าจะทิ่มแทงอีกฝ่ายหนึ่งได้เจ็บปวดที่สุดเพื่ออะไร
นะ เกิดประโยชน์ไหม
นั่นสิครับ
นอกจากสะใจเท่านั้นมันเกิดประโยชน์ไหม
เหมือนอย่างเนี้ยช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ค่ะ
เธอหมายถึงมาริกาบุญมีตระกูลรองโฆษกประชาธิปัตย์เธอก็โพสต์รูปของ นายกปูขณะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรีเมื่อวันที่8สิงหาคมเมื่อวันที่8สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
ลงพื้นที่ค่ะ
นายกปูเนี่ยเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
อืม อืมลงพื้นที่
แล้วก็นายกปูก็ ไปยืนอยู่บริเวณป้ายจุดชมวิวนะฮะ แล้วก็ให้มีการถ่ายภาพ
ใช่
ที่จริงป้ายจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีข้อความมันก็คือจุดชม ช้างป่ากระทิง บรรทัดที่1นะฮะจุดชมช้างป่ากระทิงบรรทัดที่3นะฮะอุทยานแห่งชาติกุยบุรีซึ่งใครๆไปที่กุยบุรีก็จะไปถ่ายรูปคู่กับไอ้ป้ายจุดชมวิวอะ
อืม ช้างป่า เป็นสัญลักษณ์ว่ามาถึงที่นี่แล้วเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีอะไร
มันก็ไม่มี ก็คือนายกก็ไปตรวจงานไปอะไรว่ากันไปนะ
อืม
ปรากฏว่า เธอมาริกาเธอก็เอาภาพนายกปูภาพเนี่ยที่ถ่ายคู่กับป้ายจุดชมวิวเนี่ย
อืมมา
มาโพสต์ใน Facebook ของเธอ
ค่ะ
แต่ข้อความที่ป้าย
แต่งภาพ
มีการเปลี่ยนข้อความใหม่เป็น
ค่ะ
จุดชม เสือสิงห์กระทิง
แล้วก็เว้น
แล้วก็เว้
คำสุดท้ายไว้แต่เป็นภาพของนายกปูยืนอยู่
นคำสุดท้ายไว้ปรากฏว่าเป็นตำแหน่งที่นายกปูยืนอยู่
พอดี
และบรรทัดที่3อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
โอ้
จุดชมเสือสิงห์กระทิงแล้วก็เว้นไว้มีภาพนายกปูบรรทัดที่3อุทยานแห่งชาติกุยบุรีถามจริงๆเถอะ มันสร้างสรรค์เหรอการเมืองแบบนี้มันสร้างสรรค์เหรอ
อืม อืม ใช่ไม่พอใช่ไหมมีอีกใช่ไหม
มีอีกฮะมีฮะ
มีอีกใช่ไหมคะ
ผมบอกผู้หญิงคนนี้ หยาบจริงๆนะฮะ เรื่องคุณพิชัยรัตนกุลอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะ
ค่ะ
วันนี้ผมเจอคุณพิชัยก็ยังยืนยันว่าถ้าเอามีดมากรีดที่แขนของคุณพิชัยคุณพิชัยยืนยันว่า
เลือดสีฟ้า
ยังเลือดเป็นสีฟ้าทั้งเนื้อทั้งตัวและหัวใจ
อืม เพราะก็อยู่กันมันแต่ดั้งเดิมแรกเริ่ม
เพียงแค่อาจจะคิดแปลกแยกและแตกต่างจากกลุ่มนำของพรรคในปัจจุบัน
ค่ะ
นะเอ๊ะวันนี้จะเอาเรื่องใสๆสังคมทำไมการเมืองได้อย่างไร
ทำไมเครียดซะแล้วอ่ะ
ขอสักนิดเถอะมันอยู่ในใจผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
อืม
ผู้หญิงอะไรหยาบมาก
อืม
ไม่รู้ผมจะถูกฟ้องเป็นอีกคดีไหมเนี่ย
อืม
ก็คุณพิชัยก็ตอบรับที่จะเข้าร่วม
สภาปฏิรูป
ของ
ของรัฐของนายกปูที่มีการเสนอไอเดียเรื่องของการตั้งสภาปฏิรูป
นายกปู อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ที่จะเชิญทุกฝ่ายอดีตนายกทุกฝ่ายมาคุยกัน ก็
เรื่องของเรื่องนะคุณพิชัยหลักคิดไม่มีอะไรครับบ้านนี้เมืองนี้นั่งคุยกันดีกว่า
อืม
คุยกันแล้วจบหรือไม่จบก็ต้องคุยกัน
อืม
ดีกว่า
อยากจะให้มาคุยกันกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายปีที่ผ่านมา
ปรากฏว่าคุณมาริกาเธอส่งอีเมลถึงสื่อมวลชน
สื่อมวลชนเลยค่ะอีเมลใช่แล้ว
ทุกสำนักเลย แสดงความไม่เห็นด้วยและไม่พอใจที่คุณพิชัยตอบรับคำเชิญรัฐบาลเข้าร่วมสภาปฏิรูปเธอใช้คำว่าการที่พรรคเพื่อไทยฉวยโอกาสเข้าไปหาคนแก่หูตึงคนหนึ่ง
อืม
แล้วอ้างว่าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่จะร่วมสังฆกรรมกฎหมายล้างผิดคนโกง
อืม
แล้วออกข่าวทำนองว่าจุดๆๆว่ากันไปเยอะแยะนะ ดิฉันไม่ได้ลบหลู่ แต่นายพิชัยหูตึงมาก และไม่รู้ว่าคณะของพรรคเพื่อไทยที่เข้าพบผู้จาด้วยนั้นจะฟังได้ความหรือไม่
อืม
ใครหากใครก็ตามจะอ้างความเป็นคนแก่คนอาวุโสคนก่อตั้งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคแล้วคิดว่าตัวเองทำถูกคงไม่ใช่แน่
อืม
คนแก่ไม่ใช่ถูกเสมอไป
โอ้
หากไปสมคบล้างผิดคนโกงแล้วจะตอบคนรุ่นต่อไปอย่างไรอ่ะว่ากันไปเยอะแยะมากมายโอ้โหคุณมาริกา
อันนี้ แรงมากนะ
หนูติ่ง หนูเอ้ยแค่เขาคิดไม่เหมือนหนูเนี่ยหนูก็
สับสเละขนาดนี้เลยไหวไหมเนี่ย
แทงเขาข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่สงสารคนแก่ไม่เคารพอดีตหัวหน้าพรรค
เอออย่างน้อยก็เป็นคุณานุปการของพรรคมาก่อนไง
บางทีมันก็ต้องไว้กันนิดนึง
มันต้องคิด ใช่อย่างน้อยเป็นผู้อาวุโสจะยังไงไม่ชอบใจยังไงมันก็ต้องเก็บบ้าง
โอ้ยตายตายตาย
แสดงแบบนี้สังคมรับกันได้ไหมคะ
ทำไมนะ นั่งคิดนโยบายเธอจ้ะหนูจ๋า
อืม
นะหนูนะ
ตรวจสอบรัฐบาลก็ยังได้นะ
วัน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 อย่าไปนั่งคิดประดิษฐ์วาทกรรมคิดแคมเปญคิดอีเวนท์ที่คิดว่าจะทิ่มแทงอีกฝ่ายหนึ่ง มันให้ด้วยอะไรที่มันให้มันได้สาแก่ใจที่สุดสะใจที่สุด
อืมแล้วสังคมได้อะไรคะ
แล้ว สังคมได้เลย
สังคมได้อะไรคะใช่ไหมคะ
น่าเสียดายนะน่าเสียดายที่จริงเธอก็เป็นนักข่าวที่เก่งคนหนึ่งสมัยก่อนนะ
อืม ใช่ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยแหละในแง่ที่เข้ามาสู่วงการเมือง
โอ้ย
อืม
ผมว่า คุณสุเทพ คุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์ที่ผมยังนับถือในทางส่วนตัวอยู่นะ ห้ามปรามน้องๆมันบ้างเถอะ
อืม
มันเยอะเกิน เอาละครับไปกันที่วันแม่วันแม่วันแม่
เรื่องของผู้หญิงในฐานะที่วันนี้เป็นวันแม่ เราจะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงเรื่องของแม่
ไปฟังเสียงแม่กันสักนิดหนึ่งไหม
ดีค่ะ
ไปฟังเสียงแม่กันสักนิดหนึ่งนะ
อืม
มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะฮะก็ได้ร่วมกับอีกหลายหน่วยงานนะฮะไปสำรวจความเห็นของผู้หญิงที่เป็นแม่
อืมเพศ
กลุ่มผู้หญิงทั้งหมดนะฮะ 1,151 ตัวอย่างในพื้นที่
ใช่แล้ว
8 จังหวัด
8 จังหวัดนะคะ กระจายอยู่หลายพื้นที่ เชียงใหม่ ชุมพร อำนาจเจริญ นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ แล้วก็กรุงเทพมหานครด้วย
และกทม
ใช่แล้ว
ระหว่างวันที่ 20 กรกฎาคมถึง 2 สิงหา
ที่ผ่านมานี่เองก็หมาดๆเนี่ยแหละค่ะ
นะ ฮะก็ไปสำรวจความเห็นผู้หญิงที่เป็นแม่นะฮะใน 8 จังหวัดนะฮะ
ถามหลายประเด็นนะคะ มีหลายหัวข้อที่ถามกัน
ก็ถามหลายประเด็น
ใช่
หัวข้อของการสำรวจความคิดเห็นก็คือเสียงของแม่เสียงสะท้อนถึงลูกและสามี
สามี ใช่
ก็ต้องถือว่า create มากนะมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลไปเปิดหัวใจของคน
คนเป็นแม่
เป็นแม่
ใช่ ในฐานะของคนเป็นแม่
อยากจะพูดถึงลูกและสามีเนื่องในวันแม่อย่างไร
สามี โอ้โหใช่
โอ้โหแต่ผมได้เห็นบทส